สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับช่องบอดแอดแบบยาฮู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  <coughs> และเมื่อเมื่อที่เมื่อเอ่อครั้งที่แล้วนะครับ เรามาเล่นกันใช่ไหมครับ ทุกคนทุกคนจำได้ไหมอะแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ไปสุ่มไอ้นี่มานะครับ ทุกคน เราไปสุ่มเอ่มตู้เอ่ม hyper นะครับ แล้วเราได้ hyper มาสองตัว <coughs> แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ได้อยู่กับเรา มันอยู่กับพี่เรา นะครับทุกคน แต่ช่วงนี้อาจจะ มีหวัดนิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยสบายเจ็บคอ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ ถ้าผมครบล้าน sub ผมจะมาแจก hyper ครับกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ที่ผมวงไว้เลย คือตัวนี้นะครับ เราจะแจกพร้อมกับซานต้าเอ้ย เราจะแจกแค่ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวแล้วเราจะแจกหนึ่งร้อยเพชรให้กับอีก ผู้โชคดีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ขออยากจะบอกฮะทุกคนช่วยกดติดตามผมหน่อยได้ไหมอะผม คืออันนี้คือคลิปแรกของผมแต่พี่ผมเขาทำหลายคลิปแล้ว ผมเลยอาจจะไม่ค่อยเสียเรื่องพูดเท่าไหร่แล้ว ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เอ่อเอ่อขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน อี พี หน้าอยากให้ผมทำอะไรก็มาบอกนะครับ อี พี นี้นี้แนะนำตัวเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว